ก็สวัสดีครับ มาพบกับผมคุณเดช Channel นะครับ วันนี้ พูดตรงๆ เมื่อกี้ก็ไปทำคลิป ไปถ่ายคลิปมานะครับ ที่วัดอนาลโยที่เป็นพระเจดีย์นะครับ แต่ว่าเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย คือ อัดคลิปแล้วไม่มีเสียงพูดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่ ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับ พระธาตุพระเจดีย์นะครับ พระธาตุเจดีย์นะครับ ก็เป็นทางลงจากพระธาตุเจดีย์นะครับ เป็นทางแยก ก็ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาไปเที่ยว ไปดู ศาลเจ้าแม่กวนอิม กันดีกว่านะครับ ว่า <coughs> จะเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ ให้ดู นี่นะครับ มากับ Honda Wave 110 นะครับ 110i นี่เป็นทางนะครับ นี่ทางขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้นะครับศาลเจ้าแม่นะครับ แต่ตรงนี้ ทางนู้นนะครับ เป็นกวานพะเยานะครับ สามารถ อยู่ตรงนี้ดู วิวได้เลยนะครับถ่ายรูปได้นะครับ ดูวิวได้นะครับ ก็ข้างล่างเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็น เจ้าพ่อเฮงเจียหยกขาวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับ เจ้าพ่อแห่งเจียหยกขาวอัญเชิญมาจากประเทศจีนนะครับมาประดิษฐานที่เขาผลไม้วัดอนาลโยทิพยารามครับเมื่อพ.ศ. 2535 นะครับ ก็ จะมาตั้งอยู่ตรงกับ จุดชมวิวเลยนะครับที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นครับ ดูบรรยากาศข้างบนครับศาลเจ้าแม่กวนอิม ดูท้องฟ้าสดชื่นครับสดใสครับ ไปขึ้นไปข้างบนกันครับ ด้านข้างก็ ด้านหน้าก็เป็นต้นไผ่นะครับ นี่นะครับ ศาลเจ้าแม่กวนอิม ดูด้านหลังครับ ดูหลังศาลครับ ดูท้องฟ้าโห สุดยอดครับบรรยากาศ ดูบรรยากาศรอบข้างครับ ก็จะมีต้นไผ่ มันดูเหมือนรกร้างนะครับแต่ว่า ก็ไม่รกร้างนะครับเพราะว่ามีคนดูแล ดูสังเกตได้นะครับจากพื้น ไม่มีเศษใบไผ่เลยนะครับ ต้นไม้เขียวเขียวขจีนะครับ เป็นสระน้ำแล้วก็ เจ้าแม่ยืนอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นศาลา เดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ นี่ก็ เป็นวิวนะครับเป็นกวานพะเยานะครับตรงโน้น นู่นนะครับกวานพะเยา นี่ครับสระน้ำ เดี๋ยวเรา จะมาให้ดูศาลาหกเหลี่ยมนะครับว่า <coughs> เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเดินขึ้นมาแต่ว่าก็มีความสุขครับ อยู่กับตัวเองอยู่กับบรรยากาศรอบข้าง ไม่มีฝุ่นไม่มีควันไม่มีหมอกไม่มีควันรถนะครับ ข้างบนนะครับศาลาหกเหลี่ยม ก็จะเป็น ภาพวาดนะครับ มีอะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ใต้ภาพได้นะครับว่าเป็นภาพอะไรนะครับเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นภาพอะไร นี่นะครับ นี่ข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ข้างล่าง ก็จะเป็นรูปมังกรนะครับ นี่ครับ ศาลาโดยรวมก็โอเคนะครับ ดูใหม่อยู่นะครับแต่ก็ถ้าได้รับการบูรณะ อีกหน่อยก็ โอเคแล้วครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ สุดเจ๋งของ จังหวัดพะเยาได้นะครับ บรรยากาศสุดยอดครับ เชิญมาเที่ยวได้นะครับที่วัดอนาลโยนะครับก็ในส่วนของศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับก็สามารถ ขึ้นมาเที่ยวกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในศาลานะครับ ด้านหลังเจ้าแม่กวนอิมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ถ่ายดูกับ โอ้สุดยอด ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นทางขึ้นเนาะ ดูด้านบนนะครับจะมีนกยุงนะครับมังกรนะครับ ต่างๆนะครับ เป็นทางขึ้นเราจะเข้าไปดูครับว่า ข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้ สะอาดอยู่นะครับ อันนี้เป็นทางลงข้างล่างนะครับแต่เราไม่ไปนะครับ ดูข้างในห้องนะครับ ดูข้างบนครับโอ้ ถึงแม้จะดูเก่านะครับกระจกแตกบ้างอะไรบ้างแต่ก็สะอาดนะครับมีคนมาดูแลอยู่นะครับ ตรงด้านหน้าก็เป็นพระสังกัจจายนะครับ นี่ข้างในนะครับดูไปข้างนอก โอ้บรรยากาศนี้สุดยอด ถึงร้อนแต่ก็มีความสุข นี่นะครับมีพระพุทธรูป มีพระสังกัจจายนะครับ แต่ องค์นี้ไม่แน่ใจครับเป็น อันนี้เป็นพระยุไลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับถ้าใครรู้ก็สามารถกด บอกได้นะครับใต้คลิปนะครับ นี่นะครับ3 องค์นะครับ อันนี้ครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ นี่บรรยากาศด้านหลังเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สุดยอดนะครับ นู่น วิวกวานพะเยาอยู่ด้านหน้าเจ้าแม่นะครับเจ้าแม่กวนอิม เราจะไปดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ขนาดพรมยังใหม่อยู่เลย มันดูใหม่กันหมดนะครับ มันไม่เหมือนศาลร้างนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็มีคนมาทำความสะอาดอยู่นะครับคนดูแลอยู่นะครับ มันก็ไม่ถึงกับร้างนะครับ ดูครับศาลานู่นครับ ดูท้องฟ้าสดใส สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปดูศาลานี้กันบ้างนะครับว่าจะมี ภาพวาดอะไรกันบ้างนะครับ ศาลาก็ดูสะอาดมากครับ นี่นะครับอันนี้ก็ เป็นเฮงเจียนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่น่าจะ อันนี้ก็ เป็นน่าจะเป็นนาจานะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจครับคืออะไร ใครรู้ก็บอกใต้คลิปได้นะครับ อันนี้เป็นเสือ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอะไรผ้าทางสังจังหรือเปล่า นู่นครับข้างบนนู่นอีก ข้างบนน่าจะ ดูนะครับ สุดยอดครับ เจ๋งครับ ใครสนใจก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับที่ ศาลเจ้าแม่กวนอิมตั้งอยู่ที่วัดอนาลโยนะครับ ขึ้นมาฝั่ง พระธาตุเจดีย์นะครับ ก็มาเที่ยวมาชมได้นะครับ มาดู บรรยากาศ ดูวิวกวานพะเยานะครับสามารถดูได้ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe อะไรให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในวันข้างหน้านะครับ กับสถานที่ท่องเที่ยว ในจังหวัดพะเยานะครับว่ามีสถานที่ที่ไหนบ้างครับ แล้วผมจะ ทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับ ก็แต่ละคนก็ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้โควิดระบาดแรงมากนะครับ ดูนะครับวิว ท้องฟ้าหลังศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ท้องฟ้านี่สุดยอดเลยครับ นี่เป็นทางลงนะครับ ให้ดูวิวกันอีกทีนะครับวิวกวานพะเยาครับฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัวเมืองนะครับ นู่นครับเป็นตัวเมือง ไปครับ เดี๋ยวเราก็ จะ ลงไปทางนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ คนที่อยู่ในจังหวัดพะเยาไม่เคยมาก็สามารถมาได้นะครับ ตรงนี้เป็นทางลงนะครับ ดูด้านข้างครับเป็นแต่ต้นไผ่นะครับ ข้างล่างมันเป็นห้องนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้เราขึ้นทางนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลานจอดรถอยู่นะครับ สามารถรถยนต์ขึ้นมาได้นะครับนี่ก็เป็นประตูทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับแต่ว่าน่าจะปิดละ โอ้ขับรถ บรรยากาศร้อนนะครับแต่ว่าขับรถ เครื่องลงมานี่ อากาศดีมากนะครับเย็นมากครับ สดชื่นก็อยู่ในเมืองเลยครับไม่ต้องเจอฝุ่นเจอควันอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้ ก็ ขึ้นไปพระธาตุ เจดีย์ที่ว่านะครับเราก็ ไม่ขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ เพราะว่า นี่ครับ ขึ้นไปเป็นพระตำหนักนะครับ ก็ที่ว่ามีพระธาตุเจดีย์อยู่นะครับอยู่ข้างบนนะครับดูทางขึ้นครับ นู่นนะครับ นี่ทางลงนะครับ เพราะว่าขึ้นไปทำคลิป เมื่อกี้นะครับผิดพลาดก็คือ อัดคลิปแล้วไม่มีเสียงนะครับ ก็ขออภัยด้วยเดี๋ยว โอกาสหน้า ก็จะ ขึ้นมาทำคลิปให้ใหม่นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันก่อนนะครับ ทางลงนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะออกไปอีกทางหนึ่งคือไป ทางขึ้นวัดอนาลโยนั่นแหละครับ ดูนะครับรถยนต์ ต้องใช้เกียร์ต่ำมากนะครับในการขึ้นนะครับ ค่อยขึ้นค่อยขับนะครับ อันตรายครับขับรถขึ้นที่สูงชันนะครับแล้วก็ลง สุดยอดครับ เราก็จะมาถึงทางแยกแล้วนะครับทางออกแล้วนะครับ ตอนนี้ เวลาในการทำคลิปของผมมันก็มีค่อนข้างน้อยนะครับ จำกัด ก็ เดี๋ยวมีโอกาสหน้านะครับผมจะมาทำคลิปใหม่อีกนะครับ ขึ้นไปใหม่เนาะ อันนี้ก็ทางที่เรามาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราจะเลี้ยว ขวานะครับก็จะไปทาง วัดอนาลโยนะครับ ดูนะครับ มีแต่ป่าแต่เขา ดูครับทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ครับนู่นครับ พระธาตุปลายพระธาตุครับ มีพระพุทธรูปใหญ่อยู่นู่นเลยครับผมไม่ได้ขึ้นไปเนาะ สองข้างทางนี้ก็เป็น นาของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวก็ ใกล้เข้าหน้าฝนนะครับเดี๋ยว ก็เริ่มทำนากันแล้วนะครับ ต้นไผ่เยอะมากครับ ก็เชิญชวนนะครับขับรถมาทางบ้านสันประม่วงนะครับ ตำบลสันประม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ก็ จะมีป้ายบอกทางนะครับให้เลี้ยวตามป้ายเลยนะครับ ไม่ยากนะครับสามารถ search หาใน Google ได้นะครับมาเที่ยวได้ครับเที่ยวชมได้ นี่ครับตรงนี้เราก็จะออกจากตรงนี้นะครับ นี่ครับวัดอนารโยทิพยารามดอยบุษราคัมนะครับ สามารถขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้รีวิว ขึ้นไปให้ดูสักหน่อยนะครับ ตกใจรถครับ ทางนี้ก็ขึ้นไปที่เป็นพระนอนนะครับ นี่ก็เป็น สนามฮอและวิหารจตุรมุขนะครับ เป็นลานฮอเดิมลานฮอเก่านะครับ ก็จะมีสระน้ำมีศาลาอะไรต่างๆนะเป็นที่พักผ่อนได้นะครับ ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับขึ้นครับ วันนี้เรายังไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่าเวลาจำกัดนะครับเราก็แค่ขับรถวนให้ดูก่อนนะครับว่าทางขึ้นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมจะมาทำคลิป ขึ้น วัดอนาลโยหรือดอยบุษราคัมใหม่นะครับ ดูทางขึ้นครับ สุดยอดนะครับในสะพานลุงครับ นี่ก็เป็นศูนย์การค้านะครับ ขายเสื้อผ้า ร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นที่จอดรถนะครับนี่ก็ทางขึ้นนะครับวิหารจตุรมุขนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบกันไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ EP 2 เรามาเจอกันตรงที่วัดอนาลโยนะครับทิพยารามเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับอยู่ข้างบนนะครับ คลิปนี้ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ คุณเดช Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สวัสดีครับผม